Wow.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้จะมาสอนทำปืนพลังแอลกอฮอล์นะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผมกระสุนของเราก็จะเป็นกระดาษนะครับผมยัดเข้าไปตรงนี้แล้วก็ยิงนะครับ ส่วนวิธีทำก็ทำไม่ยากนะครับผมทำง่ายๆเลยนะครับน้องๆหนูๆถ้าอยากทำให้ผู้ปกครองมาดูด้วย แล้วก็ช่วยทำก็ได้นะครับผมโอเคก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมโอเค ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเตรียมขวดโค้กมานะครับ เป็นฝาดำแบบนี้นะ หรือว่าจะเป็นฝาแดงก็ได้นะครับผมจากนั้นให้เราตัดเหมือนกันเลย 2 ขวดนะครับ นี่ให้เราเอาเลื่อยนะครับ เลื่อยอันนี้จะเป็นฟันถี่ๆแบบนี้นะ ที่ใช้เลื่อยท่อ PVC นะครับผม ให้เราเลื่อยในลักษณะนี้ นี่ครับผมพอเราเลื่อยได้แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นี่ เอาให้ติดขอบตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ในลักษณะนี้ทั้ง2อันนะครับผมให้เราเลื่อยเหมือนกันเลย โอเคครับผมนี่ให้เราตัดไว้ในลักษณะนี้เดี๋ยวเราจะเอามาประกบกันแบบนี้ นี่โอเค ให้เราเตรียมไว้ก่อน จากนั้นนะครับผมให้เราเตรียมหลอดมานะ หรือว่าจะเป็นก้านลูกโป่งก็ได้ก้านลูกโป่งแข็งๆอ่ะแต่ว่าอันนี้จะเป็นหลอดนะหลอดแข็งนะครับผมพี่นนท์หาก้านลูกโป่งไม่ได้นะก้านลูกโป่งจะแข็งแรงกว่า จากนั้นก็เตรียมไฟแช็กนะครับผมที่มันแป๊กๆแบบนี้ นี่นะครับ ที่มันกดแป๊กๆแบบนี้นะครับผม จากนั้นให้เราทำการแงะออกนะครับ ให้เราแงะไฟแช็กออก เราจะเอาตัวจุดชนวนด้านในมัน นี่นะครับผมเราจะเอาตัวจุดชนวนอันนี้มันนะครับผมในการทำถ้าเกิดว่าเอาแบบมีสายอ่ะจะดีกว่านะครับผมแบบมีสายจะทำง่ายกว่า แต่ว่ารุ่นเนี้ยมันไม่มีสายนะครับผมมันก็จะติดตรงนี้ไอตัวส่งไฟที่แป๊ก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 ทุกคนน่าจะเคยเล่นกันตอนเด็กๆนี่ ถ้าแบบมีสายมันจะทำง่ายกว่านะครับผมโอเคพอได้แบบนี้แล้วจากนั้น ให้เราตัดหลอดนะครับผม ความยาวประมาณนี้ ไม่ต้องยาวมากนะครับ ไอตัวนี้ก็คือตัว ลำกล้องที่ใส่กระสุนเรานะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเจาะรูนะครับผม ด้านหนึ่งนะครับเจาะเป็น2รู เราจะใส่ตัวยิงเราเข้าไปกับ ตัวลำกล้องนะครับผมนี่ก็จะอยู่ในลักษณะนี้โอเคจากนั้น ให้เราทำการเจาะรูเลยนะครับผมของพี่นนท์เนี่ย ใครจะเอาเครื่องจี่ไฟก็ได้นะครับผมที่มันจี่แล้วเป็นรูเลย แต่ว่าพี่นนท์ไม่มีนะครับเอาเป็น กรรไกรแข็งๆแบบนี้ เจาะแทนนะครับ ใต้ซีโร่นะครับผมใต้ซีโร่ให้เราเจาะตรงนี้ปึ๊บ ให้เราทำการเจาะลงไปเลย เห็นไหมกรรไกรแข็งๆมันจะคว้านได้นะครับผมคว้านเป็นรูได้ เนี่ยเห็นไหม มันจะคว้านเป็นรูได้นะครับผม อันนี้จะเป็นตัวยิงนะครับผมให้เราเทียบขนาดนี่ให้มันเข้าได้นะครับ ปึ๊บโอเค พอเราคว้านแล้วตรงนี้เราก็ตัดทิ้ง ปึ๊บ โอเค ลองใส่ดู ปึ๊บนี่ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ นี่ปึ๊บนี่ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ ไอตัวจุดชนวนไฟนะครับผมก็จะอยู่ข้างในแบบนี้ นี่ตัวกดตัวยิงของเราเหมือนยิงปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ย ตรงนี้นะครับผมจากนั้นในตัวหลอดนี้นะครับผมตัวบรรจุกระสุนนะครับก็คือใช้กระดาษยัดเข้าไปนะครับผมนี่ก็จะเป็นลำกล้องแบบนี้ นี่นะครับผมก็จะเป็นท่ายิงแบบนี้ปุ๊บปุ๊บนี่โอเคจากนั้นเราเจาะรูข้างบนเหมือนกันเลยนะครับผมใส่หลอดนี้เข้าไปนะครับโอเคทำการเจาะได้เลย นี่นะครับผมให้เราทำการเจาะข้างบนอีกหนึ่งรูแบบนี้นะครับเราก็ เอาหลอดนะครับผมยัดเข้าไปนี่ ข้างในไม่ต้องล้ำไปมากนะครับประมาณนี้นะครับผมนี่ประมาณนี้ครับจากนั้นนะครับผมตรงนี้เห็นไหมมันจะมีรูอยู่นะครับเห็นไหม มันจะมีรูด้านในนะครับผมเราไม่ให้อากาศเข้าออกนะครับ เราก็จะเอากาวร้อนนะครับผมปิดขอบด้านข้างนะครับผมอุดรูให้หมดเลยนะครับ ย้ำว่าให้นี้ตรงนะครับผมให้นี้ตรงอยู่ตลอดนะให้ตรงในลักษณะนี้มันจะได้สวยนะครับผมแล้วเดี๋ยว อันนี้ก็ใส่กาวร้อนเหมือนกันนะครับผมประกบกันแบบนี้นี่ จากนั้นเราก็ปิดกาวร้อนให้หมดนะครับผมไม่ให้อากาศเข้าออกนะครับตรงนี้ด้วยนะครับผม ทากาวร้อนรอบๆแล้วก็ปิดแบบนี้นะครับปึ๊บนี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเลยนะครับผมโอเคทำการลงกาวร้อนได้เลยครับผม นี่นะครับผมตัวยิงก็ลงกาวร้อนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพยายามอย่าให้โดนข้างในมันนะครับผมให้โดนขอบนอกนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกดไม่ได้นะครับผมนี่ตัวแป๊กๆมันอยู่ข้างในนะครับ ปึ๊บนี่ นะครับผมพยายามอย่าให้โดนข้างในนะครับผมให้โดนขอบนอกนะกาวร้อนเนี่ยมันจะกดไม่ลงนะครับโอเคจากนั้นเราก็เอาหลอดอันเนี้ยใส่ไปนะครับผมตัวลำกล้องของเราก็เหมือนกันนะครับผมปิดรูด้านข้างให้หมดเลยนะครับลงกาวร้อนได้เลย อันนี้นะครับผมตัวหลอดด้านบนก็ใส่กาวร้อนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะได้หน้าตาแบบนี้นี่เห็นไหมเฟี้ยวๆเลยนะครับผมเท่ๆเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะทากาวร้อนนะครับผมรอบๆนะครับเพื่อเอา2อันนี้มาประกบกันให้ได้ในลักษณะนี้นะครับผมปิดรูอากาศให้หมดเลยนะครับผมรอบๆนะครับโอเคทำการลงกาวร้อนได้เลยครับผมลง อันนี้นะมันจะได้ไม่ไปโดนไอตัวข้างในนะครับผม ให้รอบเลยนะกาวร้อน จากนั้นเอามาประกบกันได้เลย ขั้นตอนนี้ต้องนิ่งหน่อยนะครับปึ๊บเอาให้ตรงกันนะครับผม ปึ๊บดันเข้าไปครับปึ๊บ อุ้ยกาวติดมือ ปึ๊บ นี่นะครับผมให้เราปิดรูอากาศให้รอบๆเลยนะครับ อ่ะรอให้เขาเซ็ตตัวให้แข็งนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมนี่ปืนแอลกอฮอล์นะครับผมกระสุนใช้เป็นกระดาษนะครับ โอเค อันนี้นะครับผมพอแข็งเซ็ตตัวแล้วนะครับผมแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมปืนแอลกอฮอล์กระดาษนะครับผมนี่อย่างเท่เลยวิธีการเล่นนะครับผมให้เราเตรียมแอลกอฮอล์น้ำมานะครับผมอันนี้เป็น 100% นะครับผมแอลกอฮอล์ 100% นะแล้วก็แบ่งใส่ขวดนะครับผมแบ่งใส่ขวดแบบนี้เป็นหัวฉีดนะครับที่ฉีดมือโอเคจากนั้นนะครับผมวิธีการเล่นเนี่ย เราก็เอากระดาษมานะครับ กระดาษอะไรก็ได้นะครับผมปึ๊บฉีกเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็มาปั้นให้เป็นลูกกลมๆเหมือนลูกปัดเล็กๆนะครับผม ปึ๊บ นี่ประมาณนี้ให้เราใส่ในหลอดเราได้นะครับยัดเข้าไปปึ๊บ โอเคจากนั้นเอาไม้ลูกชิ้นก็ได้นะครับผม หรือว่าเอาหลอดเล็กก็ได้ยัดเข้าไปนะครับปึ๊บยัดเข้าไปประมาณนี้หรือประมาณไหนก็ได้นะครับผมตรงนี้นะ จากนั้นนะครับผม เราจะใช้แรงถีบด้วยแอลกอฮอล์ 100% นะครับ แอลกอฮอล์ถีบเข้าไปปื๊ดปื๊ดสองปื๊ดนะครับผม จากนั้นพอเรากดตรงเนี้ยก็จะทำปฏิกิริยากับแอลกอฮอล์นี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองยิงใส่พื้นดู นี่ เป็นไงโอ้โหอย่างเฟี้ยวนะลูกมันนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากให้แรงนะต้องเอากระดาษไปชุบน้ำนะครับผมแบบหมาดๆนะครับแล้วก็ปั้นใส่มันจะแรงกว่านะครับเหมือนบั้งโบ๊ะสมัยก่อนอะที่เล่นอะ เล่นไปชุบน้ำนะครับผมอันนั้นมันก็จะแรงมันจะมีน้ำหนักนะครับอันนี้มันเบามันไม่มีน้ำหนักมันก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ นี่ใส่ไปแบบนี้ เดี๋ยวจะมายิงให้ดูอีกรอบนะครับ ปึ๊บ slow slow นะ เดี๋ยวลองมายิงใส่กระดาษดูนะครับผมว่าเป็นไง นี่ครับผม ทะลุนะครับผมทะลุ นี่ลูกกระสุน โอ้โหแจ๋วเดี๋ยวลองเอาแบบชุบน้ำดูนะครับผมว่าจะแรงขนาดไหนนะลูกกระสุนชุบน้ำนี่นะครับผมอันนี้แบบชุบน้ำนะครับผมเดี๋ยวมาลองดูกัน มันก็จะมีน้ำหนักนะครับมันก็จะมีน้ำหนักมากขึ้น มันแรงขึ้นอยู่แล้วนะครับผม ปึ๊บนี่ อันนี้นะครับผมแล้วก็ ยัดเข้าไปปุ๊บประมาณนี้แล้วกัน ทักสองปื๊ด